ถ้าขืนฟื้นเนี่ยนะก็กลายเป็นผีดิบสิจ้านะหวานจ๋า
นี่ไม่ต้องมาจ้ามาจ้าแต่จริงดิมันไส้ทนไม่ได้ยันโครมไปนู่นเลย นี่
ไวๆเขาเว้ยจะได้มาตราสังซะเลยมา
อย่าค่ะ
อ่ะตั้งแต่นะโมไว้
ครับ อ่า คุณคุณคุณหนูสาครับเอ่อ ออกไปรอข้างนอกดีกว่าอย่าอย่าดูเลยครับ
ไม่ค่ะ สาไม่ไปไหนทั้งนั้น
สาจ๋า แต่เขาต้องมัดตาสังคุณน้านะครับก่อนจะเอาศพลงโลง
ไม่ อย่าอย่าเอาฉันใส่โลงฉันกลัว อย่าเอาฉันใส่โลงนะไม่ เธอก็ได้ช่วยฉันที
มาจัดการแล้วเนี่ยเธอจับมา
เออคุณลุงคะคุณลุง
มา ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันทางนี้หน่อยนะคะสามีเรื่องจะคุยด้วยค่ะ
มีอะไรครับ ฮะ แค่นี้พอพอพอ ไป มันเรื่องอะไรครับ
คือว่า
วางไป
จะมัดประสาง จะปิดลงยังไงก็ให้หายใจได้นะคะ อ่ะคุณลุงเอาไปสิคะ
คือว่าคุณอย่าลืมนะครับแค่สามวันแค่นั้นน้ำเหลืองมันจะ ไหลออกมาส่งกลิ่นเหม็นนะครับ
ถึงตอนนั้นฉันจะรับผิดชอบเองเอาไปสิ
อืมคือผมเป็นสัปเหร่อผมไม่กล้าครับ
ทำยังไงได้อย่าให้ใครรู้นะ ฉันคิดว่าคุณน้าของฉันน่ะยังไม่ตาย คุณลุงต้องช่วยฉันนะ
แต่ว่า
ฉันกราบ จะมัดให้แน่น ให้มีอากาศหายใจ นะคะคุณลุง
ครับ
ฉันขอร้อง
ผมจะพยายามคิดว่าคงต้องทำ
ไม่ต้องห่วงหรอกลุง ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวฉันรับผิดชอบเอง เพราะฉันนี่เป็นตำรวจ
ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
เชื่อหรือยัง ว่าคุณน้าตายแล้ว
ไม่เชื่อ คนดีอย่างคุณน้าไม่มีวันตายง่ายๆหรอก
ช่วยดิ
มาเอาฝามา ว่ากันนะ จะได้ตอบกันซะเลย
อย่าตอกแน่น บอกแล้วไงว่าให้แง้มคุณน้าจะได้หายใจได้บ้าง
ขอโทษครับมันเคย
ไม่ต้องนะคะไม่ต้อง
ทำไมทำกับฉันอย่างนี้ ฉันยังไม่ตายนะ ฉันกลัว ฉันอึดอัด ได้ยินไหม ปล่อยฉัน ฉันกลัวปล่อยฉันออกไปนะ ฉันยังไม่ตายนะ ฉันกลัว ฉันอึดอัด ได้ยินไหม
ได้ได้ครบยังนะทาริน
ครบจ้ะ นี่สา คุณยังไม่คิดทำอะไรผิดกฎหมายอีกนะ
ไม่ค่ะ แต่อาจจะเฉียด
นี่เท่านี้คุณก็ถูกมองว่าใกล้บ้าไปเต็มทีแล้วนะสา
ใครก็มองไปสิ
แต่ผมเป็นตำรวจคุณอย่าลืมนะ
ที่สากำลังช่วยชีวิตคน คุณตำรวจคิดว่าสากำลังทำถูกหรือผิดคะ
แต่ถ้าการช่วยชีวิตคนแล้ว
ทราบค่ะ สาจะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแน่นอน
เอาฉันออกไป ฉันยังไม่ตาย มาสวดให้ฉันทำไม นี่ฉันเป็นโรคบ้าอะไรเนี่ย ใครก็ได้ ช่วยฉันที ฉันยังไม่ตาย สา สาอยู่ไหน ทำไมอ่ะ ทำไมฉันถึงต้องเป็นแบบนี้ ฉันรู้สึกตัวทุกอย่างแต่ฉันขยับตัวไม่ได้ หายใจก็อยากจะไม่มีแรง นี่ฉันเป็นอะไรอ่ะ ฉันยังไม่ตาย
นี่ครับคุณชีพ ทรัพย์สินทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นมรดกตกทอดจากสามีเก่าของคุณลั่นทมทั้งสิ้น ซึ่งก็คงต้องเป็นของคุณชีพแต่เพียงผู้เดียว
แล้ว อุตสาหลานแท้ๆของสามีเก่าลั่นทม
อ๋อ คุณลั่นทมเคยเปรยเอาไว้ว่าจะยกทรัพย์สินบางอย่างให้กับหนูอุสาครับ
แต่เขายังไม่ทันเขียนเขาก็ตายไปซะก่อนใช่ไหมคะ
รถ กลับไปฟังพระสวดเถอะ
งั้นเอาเอกสารมาให้ฉันฉันจะไปศึกษาดู
รถ เอาอย่างนี้ดีกว่านะคุณไกล คุณช่วยเอารายการทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยกลับไปแล้วก็ไปประเมินราคาทรัพย์สินดู ผมอยากรู้ว่ามันมูลค่าเท่าไหร่ ผมจะได้จัดการให้คุณลั่นทมเขาให้เป็นที่เรียบร้อย
ได้คุณชีพ ถ้างั้นผมขอตัวไปลาศพคุณลั่นทมก่อนนะครับ
เชิญ
อุสา หนูสา มานั่งทำอะไรอยู่ในนี้ครับ
รอคุณน้าฟื้นค่ะ คุณน้าเคยแน่นิ่งเหมือนตาย ก็ฟื้นขึ้นมาได้ หลายครั้งแล้วนะคะ
แต่ก็ไม่เคยนานแบบนี้นะ และธรรมดาก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุก่อนจะหลับไปแบบนี้ด้วย น้าเป็นเพื่อนสนิทของคุณลั่นทมน้าของหนูนะ ยังไงน้าจะช่วยพูดกับคุณชีพให้จัดหาทุนรอนในการสร้างเนื้อสร้างตัว อุตสาห์อย่าคิดอะไรมากเลยนะ
ถ้าคิดว่าสาเสียสติมานั่งเฝ้าคุณน้าเพื่อหวังแบบที่ว่าทุกคนเข้าใจ ถ้าใครเข้าใจผิดแล้วนะคะ กรุณากลับนะคะ สาไม่อยากให้ใครสนใจเราค่ะ
หมดแรงลุกขึ้นยืนใหม่ หมดใจรับรู้ร้อนเย็น เมื่อตอน